ลูกมะพร้าวลูกมะพร้าว
<laughs> จะไม่มีใครหาฉันเจอ
เป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึงแน่นอน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแจ็คสึนะครับกับเกม witchit นะฮะ
ซ่อนตรงไหนดี
เอาวะ
โอ้ยหนูเป็นคนหาอีกแล้วว่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมมันกันแดดเท่จังวะ โดนซ่าว่ะอยู่กับโลนซ่า Let's go จะมีใครอยู่แถวนี้ไหมวะเดี๋ยว
ได้ยินเสียงใครลอยตอนนี้
ไก่ไม่เจอวะ
เจอพระชอบลอย
โอ้ไก่ยังไม่เจอ เขาต้องทำการบ้านกันมาอย่างดี เพื่อให้พวกเราหาใช้ไก่แล้วก็ไม่เจอ
อยู่ที่สูงกันหรือเปล่า
น่าจะใช่อาจจะเป็นต้นไม้สูงๆอ่ะที่ว่ามีสิทธิ์
พวกลูกมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมไก่จับไม่เจอเลยวะ
เห็นเขาเอา skill แบบว่าแปลงร่างอยู่กับที่มาด้วย
เจอเอาว่ะ
พี่เจม
ว่าแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าโดนคนแรก
ที่จำได้ว่า
เจมกำลังแปลงร่างเป็นผีอยู่เอ๊ะ
<laughs> ผีโผล่จะเอ๋
ไอเจมเป็นอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอย
ลูกมะพร้าวลูกมะพร้าว
เอาจัดการ เอาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้แหละพอลุ้นพอลุ้น
อย่าทิ้งพี่
เกลียดคำว่าพอลุ้นมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยนี่นี่
ไม่มีพี่แคทแต่จะถามว่าพี่แคทยังอยู่ดีไหม
เอาว่ะ
เนี่ยไอ้แจ๊ค
ตึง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 
ทำไมไม่เจอ ไม่มี แถวนี้ไม่มีเลย
เดี๋ยวนะใครวะหรือเปล่า
เหลือสองคนเหลือโบกับรูบี้
พี่โบใช่ไหมเมื่อกี้พี่โบหรือเปล่า
ต้องส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ย
อ๋อโอเค
แถวเนี้ย
ไม่เจอตรงนี้วะ
เมื่อกี้เขาเป็นไม้พายเป็นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มี
ไปไหนแล้ว
ไม่เห็นเลย หรือว่าโบใช้ตัวปลอมโผล่มาแกล้งวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีการย้ายสิ่งของตอนเขาเป็นด้วย
โบเงียบจัดๆแปลว่ากำลังจวนตัว
เกลียดอะเกลียดความจวน
มีไก่ร้องป่ะไก่ร้องนะ
ไม่ร้องไม่ร้องไก่พี่ไม่ร้อง
หนีไปแล้ว
ไก่ไม่ขัน
ไม่ส่งเสียงเลยไม่ใจนี่หว่า
กระจอกวะ
เออโบกด1 2สักทีจะได้รู้ว่าอยู่ไม่อยู่
ไม่ได้
เฮ้ยเสียงใคร
ไม่ได้
ใครตีได้เจอเหรอหรือเจม
นั่นแหละเก้าอี้นั่นน่ะเก้าอี้นั่นไป
เอ้ยรูบี้ว่ะเอ้ยไม่ใช่โบ
แล้วเหรอ
แปลว่าเหลือโบคนเดียว
แต่คนเดินผ่านหนู
เฮ้ยเจอทุกคน
ตรงไหนคะ
ที่ตรงไก่พี่
ไก่พี่อยู่ไหนเดี๋ยว
ที่เกิดจุดเกิด ข้างบนเหรอเอ้ยเจอ โอ้ยใหญ่จัดใหญ่จัดจัด
สุดยอด
ที่ใครจะ
ไอโบมันแปลงร่างหนีพี่แจ็ค
คะแนนความใหญ่ต้องยกให้รูบี้ว่ะโบยังใหญ่สู้ไม่ได้
เด้ในที่สุด
พี่เจมส์นะ พี่เบื่อ
5 วิ5 วิ
3 2 1 เกิล
ใครมันสนวะ
เกิลเอาไงคนเนี้ยเอาไง
อุ้ยทำไมจับไว้ไวจัง
แม่งแปลงร่างเป็นกล้วยอยู่ใต้บ้าน
แป๊บนึงสิ
มุกเดิมแล้วสบายไม่ได้
หนูยังหาที่ไม่ได้เลยหนูไม่ขยับตัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็ปวดแขนอีกอ่ะ
อย่า
พี่ว่าคนที่หาที่น่ากลัวคือเจมส์นะเจมส์มันชอบหาเก่งอะ
เก่ง เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย นี่เสียงแค่นิดเดียวรู้
เสียงอยู่ด้านขวา
เออ ตายแล้วคิดว่าเดินไปแล้ว ใคร ทุกคน
อุ้ยมีคนระเบิดต่อหน้าเลย
เอารูบี้เหรอ
พี่ตุ่นเต๋อเหลือคนสุดท้ายเหรอ
เอาไปหมดแล้วเหรอ พี่เต๋อมันต้องเป็นอะไรที่หายาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ปะวะเมื่อกี้เห็นลูกไก่ไม่เจอว่ะ เต๋อมันน่าจะกำลังเคลื่อนไหวอยู่
เกลียดอะเกลียดอีเพลงโคนันนี่มากเลยบอกตรง
เฮ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วยเหรอ โอ้วะ
เฮ้ยเนี่ย
เจอเหรอ
ตกกระท่อมฮะ
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยต้องส่งหน่อย
ฟิว
โอเคโอเค
จะรื้ออ่ะไม่จะรื้อเหรอพี่
ไก่พี่ไม่เจอแล้วว่ะ
ข้างหลังกระท่อม เนี่ยน่ะ
เอาว่ะโบเจอโบ
ใครวะโบ
เจอโบทับว่ะ
ทำไมโบทำอย่างนี้
ใหญ่ที่สุดต้นว่ะ
เป็นหีบสมบัติรอบหนึ่งเฮ้ยด่านพายุ
เอาเปลี่ยนด่านเหรอโอ้ว่า ด่านนี้เหมือนกับด่านที่มันไม่ใช่มีหิมะ
นี่เราต้องหานี่
<laughs> เสียงดังไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครซ่อนอยู่ใกล้ๆอ่ะใครบินใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยากลองของ ไก่ไม่เจอ อยู่ข้างนอกวะ
อยู่ข้างนอกฮะ
เฮ้ยออกข้างนอกไงวะที่อยู่ข้างในกันอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราจัดการเอง ใช่ปะเจอใช่ไหม
เนี่ยอยู่กับเจมส์เนี่ย
เจมส์อยู่ไหนวะ เฮ้ยจับได้อีกแล้ว
แน่เอาหน้าผีด้วย เฮ้ยผู้เล่นคนนี้เขามีความคิด
ไม่เจอแล้ว เอาว่าโบเจอคนแรกเฉย
ผู้เล่นคนนี้เขามีความคิดว่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้โบก็อยู่แถวเรือ
เออมาโดนดูด
เขาอุตส่าห์คิดว่าอยู่ข้างในถ้าแกไม่ขยับเขาก็ตีข้างในเรื่อยๆไม่เนียนนะโบเพราะจุดที่โบซ่อนอ่ะเขาก็คิดก่อนเรื่องเมื่อกี้เอง
ก็ฉันไม่เคยเล่นด้านนี้
เขาก็ไม่เคยแต่ว่าตอนก่อนเริ่มที่ว่ามัน
ถ้าให้ฉัน
เฮ้ยใครวะเจอ
จะไม่มีใครหาฉันเจอ
เอาอ่ะโดนกระซวก
เฮ้ยมันเข้าบ้านได้นี่หว่า
ได้
เฮ้ยเจอตรงนี้
double cash เลยอ่ะ
โอ้ปืนกลปืนกล
เลย
เดี๋ยวเต๋อทุกคน เหลือนาที50
เอ้าโบคิดว่าพี่เต๋อเป็นนะเนี่ย เอานี่มันก็บ้านเรานี่หว่า
ก็ใช่ไงบ้านที่แกซ่อนนั่นแหละ
เอ้า
แกซ่อนบนหลังคา
เอ้าเหรอบ้านหลังนี้เหรอ
เออหลังนั้นแหละ
เออใช่บางทีมันจะไม่รู้ว่าอะไรคือบ้านที่ทัตเตอร์ออกอ่ะ
บอกว่าพี่เต๋อจะต้องเป็นอะไรที่มันเบอร์เริ่มเทิม พี่เต๋อใบหน่อยแด
พี่เต๋อไม่หัวเราะบ้างเหรอ
เออ
พี่อ่ะเป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึง
เป็นเข็มขัดสั้น
อยากถ่ายรูปให้ดูจังเลยว่ะ
ก็จะไม่อยู่ในนี้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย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 มึงคาดไม่ถึงนะสิ
ใครได้สปายได้เหรอ
รู้เลยเราคืออะไร
มึงคาดไม่ถึงนะสิ
อยู่ฝั่งเนี้ย
โอ๊ย
เป็นแม่มดยืนอยู่บนหลังคา
เอาหัว ใหญ่สุดคือรูบี้อีกแล้ว
ขึ้นไปหาแม่มดบนหลังคาก่อนเลยพี่โบ
เฮ้ยประตูบ้านเขาอยู่ไหนวะไม่ใช่มองมาตรงนี้นะ
เนาะ ไอ้ปนาเราอะ
ประตูออกทางไหนก่อน
สามสาวทางนี้
ประตูทางไหนก่อน
หัวล้อมไม่ยังแม่มดเลยอะ
มีใครจะเช็คในบ้านก่อนไหมอะ
ไม่ยังไม่ต้องเช็คออกมาข้างนอกก่อนพี่ว่าพี่รู้แล้ว พี่เห็น
ทำไมหนูลงมาที่เดิม
ให้ดี
ได้ยินเสียงคนลอย
เสียงใคร
เตรียมตัวให้ดีนะ เฮ้ยไม่อยากหาเลยเจอหมดแล้วเนี่ย
ใครอะ ใครอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้
พี่หาพวกได้แล้วคนนึงนอน พี่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
มีอะไรแปลกๆหมายถึงอะไรคะพี่โบ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
มันขึ้นมา
ก็เห็นสีม่วงอ่ะเห็นสีม่วงมันขึ้นสีม่วงอ่ะตอนที่ปางขยับตัว ทุกคนขึ้นไปดูหลังคาด้วยใครก็ได้ พี่เต๋ออยู่บนหลังคาแหละหนูว่า
เดี๋ยวนะ
ดื้อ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  ดื้อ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 
คือสังเกตกองฟางไว้ก่อนเลยอ่ะ
ใช่ใช่เห็นกองฟางวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้
จริงเหรอ
ยังไม่เจอกันอีกเหรอ
หนูเห็นแล้ว
ไม่ใช่พี่เต๋อ
พี่ต้นขึ้นไปอีก
ใครอยู่แถวนี้เนี่ย
อุ้ย
โดนกระโดด
ใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณมาก
เจอแล้วกด1 2ส่งเสียงก็ได้
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่
อยู่ตรงนี้แต่ว่า เสีย
พี่เต๋อเป็นอะไรพี่เต๋อบอกโบหน่อย
พี่เต๋อเป็นพี่เต๋อไง
ไม่ถ้าพี่เต๋อรักโบพี่เต๋อต้องบอกโบ โอ้ย พี่จะอ้วกแล้วเนี่ยกับอีเพลงเนี่ย
โอ้ยไม่มีทางออก
ไม่หนี
ให้ตายเหอะมีคนเดินผ่านหลายรอบมาก
เอ้ยมาปางตายแล้ว
แล้วตูตีแล้ววะทุกคน
ตูตี
30 วิ จะตุเปาะด้วยวะ
ฉันจะชนะ <laughs> เป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึงแน่นอน
อีกแล้ว
เกลียดเสียงมันวะ
เบื่อมากอีคาดไม่ถึงเนี่ย
คาดไม่ถึงเพราะพี่
จะคาดถึงในเพราะพี่อ้วน
เข็มขัด บอกเลยว่ากูคลองความใหญ่ที่สุด
ฟางเหรอ
เฮ้ยเจอเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
อ้วกโอ้ยตาย
ฟางทุเรศ
พี่เต๋อเป็นตัวฟาง
4 เมตร
เอาว่ะ